อืม
สวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับผมอ่ะก็พาคุณแม่มาออกคลิปอีกแล้วนะครับ คือวันนี้ผมอ่ะมีคลิปอะไรเจ๋งๆเลยนะมาให้คุณแม่ดูนะครับ
เออ
ซึ่งเดี๋ยว
คิดอะไรผีไม่เอานะ
วันนี้เดี๋ยวจะมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผี
<laughs> ก็จัง ชอบแกล้งนะเอาเอาแม่มากเลยให้ดูผีตลอดเลยอะแล้วแบบแม่ก็นอนไม่หลับ
ไม่ใช่ ไม่ ไม่คือกระจังน่ะน่ะน่ะหลายครั้งก็จะรู้กระจังทำหลายครั้งมากนะแต่ว่าครั้งเนี้ยไม่ใช่นะครั้งเนี้ยมันเป็นโฆษณา
หลายครั้งละ มุกนี้ไม่เอานะ เออ
Dmalt ซึ่งกระจังว่าแม่น่าจะชอบ
ครับ อ้าวเหรอ
เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย
รู้ได้ไง
story มันคล้ายๆกระจังเลยนะ
อ่ะจริงดิอืมอืม
ใช่ใช่เดี๋ยววันเนี้ยเรามาดูกัน react เลยดูว่าเฮ้ยแม่รู้สึกไงกับเจ้าคลิปตรงนี้บ้าง
อ่ะโอเค
เป็นหนังสั้นหนังสั้นนะครับ
ไม่ผีนะโผล่มาแบบ
ไม่มีไม่มีไม่มีผีแต่กระจังอาจจะวู้วู้วู้
<laughs> โอเค
นะครับโอเค
อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ
อ่ะลองดูป่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ แม่รู้จักคนนี้ไหม
ไม่รู้อ่ะดาราต่างประเทศป่ะ
ไม่ใช่
อ้าวจริงดิ
ไทยคนไทยเลยนะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เอ่อเขาเรียกว่าพี่มิลลิ
อ๋อมิลลี่อืม
มิลลิใช่
ลูกครึ่งป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
น่าจะไทยคนไทยเลยนะคนไทยแท้เลย
อ๋อเหรอ
เป็นแรปเปอร์
อ๋อ
หนูนั่งแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ดังมาก
ได้ครับได้ครับ
โอเค สบาย
อ่าแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรทำอาชีพอะไร
ชื่อวินนี่ค่ะ อาชีพคือนักทดลองค่ะ
อ้าวไม่ได้ชื่อมิลลี่เหรอ
อาชีพนักทดนักทดลองอาชีพ
ไม่ค่ะคือ
ทดลอง
อะไร
มิลลี่อ่ะมันเป็น แค่การทดลองหนึ่งของมินนี่ค่ะพี่
อธิบายหน่อยดิ
คือเหมือนหนูรู้สึกว่าในชีวิตเราอ่ะจะต้องเจออะไรใหม่ๆตลอดเวลาอย่างเงี้ย และหนูอะเป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ
อืม
เออ
คือหนูรู้สึกว่าแบบถ้าเราไม่ได้
เนี่ยเป็นนักร้อง
ก็
แร
ลอง
คล้ายๆ
ปเปอร์
เราคงจะไม่รู้และใน
กระจังนะ
ใช่
ชอบลอง
อนาคตถ้า
ใช่
เหมือนกัน
เรามองย้อนกลับมาเนี่ยเราคงจะเสียดายมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การลองก็เหมือนการทดลองอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วเขาดังไหม
ทดลองมาเยอะแค่ไหนเล่าให้ฟัง
ดังดังดังมากเลย
โห
เพื่อนเพื่อนอาจารย์ก็ฟังเพลงเขาเนี่ย
อ๋อ
หนูขอ
อ้าวเหรอ
ใช่
กินนมไปด้วยแล้วกันนะคะ
อืม
พอดี โฆษณาให้เขาอยู่
เหมือนกันเลยโฆษณาเหมือนกันเลย กระจังก็โฆษณาให้เขาอยู่
การทดลองครั้งแรกของหนูน่าจะสักประมาณหกขวบ
ตื่นขึ้นมาแม่แม่เขาก็เห็นแจ็คยังไม่
ไปแข่งเล่านิทานคุณธรรม
หลับ แจ็คก็เข้าบ้านของยักษ์เข้าไปแล้ว
เออตอนหกขวบจังก็มีนะเนาะ
เขาก็เจอ
ชอบลองมากเลยของ
กับ
หลับคาบค่ะ
จังนี่
แล้ว
ไปสร้างของ
หลับทั้งแผง
ไป
อ่า
ค่ะ จะเพื่อนเอ่ย
วันวัน มีแต่
ชุดไอรอนแมน
จะครูอาจารย์กรรมการ
มีแต่จะทำของเล่น <laughs> ชอบลองมาก
เออ
เรียบร้อยค่ะ ตกรอบ
อ๋อเขาก็ไม่ได้ว่า
ตกรอบ
success ในตอนแรกนะ
ต่อมาเนี่ยน่าจะเป็นตอนหนู เจ็ดขวบ
อืม
น่าจะเป็นการทดลองครั้งที่สองเลย
The home and and the
คราวนี้ก็เล่านิทานเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่นิทานคุณธรรมและเป็นนิทานภาษาอังกฤษค่ะ
อืม เออ
อืม
ก็เหมือนกันเนาะของกระจังก็มีนะลองแบบว่าไปเล่านิทานแบบ
ครับ
show and tell เอาของเล่นไปเล่า
อืม อืมใช่ใช่
เออ
ก็อายุประมาณนี้เลยตอน
เออเท่านี้เลย
โอ้
อาจารย์ทำ
โห
นะเออเด็กๆเนี่ยต้องได้ลอง
ไม่มีใครฟังรู้เรื่องเลย พี่ดูหน้ากรรมการดิเขาอย่างเงี้ยเลยค่ะ
หลับ <laughs> ลองจังหลับไหม
แต่จังเล่าเก่ง
คุณครูหลับไหมแล้ว
จังเล่าเก่ง ได้มาจากคุณพ่อ
<laughs> ได้มาจากคุณพ่อ
การทดลองครั้งที่สามของหนูเก้าขวบค่ะ
เขาทำอะไรอ๋อนี่เก้าขวบ
ตอนนี้ไม่ได้เล่านิทานแล้วค่ะ แต่แสดงละครเวที
<laughs> เอออันนี้อาจารย์ไม่เคยทำแสดง
เออ เออ เอ๊ะแสดงละครเวทีจังเคยทำไหมไม่มีไหมไม่เคยมีอุ้ย
ไม่
เป็นความโชคร้ายของหนูเอังค่ะ
ขอบคุณคร บ
เพราะปีนั้นเนี่ย น้ำท่วมใหญ่มาก
ไม่เออดีแล้ว
แล้วคนดู
เฮ้ยต้องทำแบบ
อุ้ย
อ่ะมีอยู่สองคน ก็คือป๊าหนูกับพ่อเพื่อนที่แสดงด้วยกัน แม่หนูยังไม่มาดูเลยค่ะพี่ เพราะแม่พายเรือไม่เป็น
โอเคหกขวบตกรอบเจ็ดขวบตกรอบ
ใช่ แปดขวบ เออเก้าขวบ
เก้าขวบน้ำท่วม
ไม่มีคนมาดู
เออ
โอเคนั่นเป็นความซวยถือเป็นความซวยฮะ
ใช่
การลองเขาก็ลองไปเรื่อยๆเนาะ
โอเคความซวย แล้วไงแล้วก็เรา fast forward มาช่วงวัยรุ่น
เป็นการสะสมประสบการณ์นะ
ใช่
เล่าเรื่องการทดลองช่วงวัยรุ่นหน่อย
ตอนวัยรุ่นเหรอคะ ตอนวัยรุ่นหนู โอ้หนู หนูประกวดแหลกเลยค่ะ แหลกลานเลยค่ะ
อืม แล้วจังเคยประกวดไหม
ไปเป็น
เออนี่ไงเนี่ยเขาเริ่มเขา
ได้ลองประกวดไหม
ไปเป็นซุปเปอร์
เริ่มมาเต้นละเพราะ
อ๋อคือ
โมเดล
มิลลี่พอ
มิลลี่
เป็นนาง
มิลลี่พลา
เขา
แบบอีกอันนึงก็คือไป
เขา เอ่ออะไรแรปเขาจะเต้นไปด้วย
ประกวด cover dance
อืมแสดงว่าเขาลองจนเขาเจอตัวเอง
เพื่อน
ถึงทำให้เขาแบบ unique มาก
เอออ๋อ แล้วเขาก็
นี่ไง
เหมือน
เต้น cover ด้วย
แล้วเป็นไงแล้วเจออะไรไหมเจออะไรที่ใช่บ้างไหม
อ๋อ
ก็ยังไม่ได้เจออะไรที่แบบใช่แบบตรงสเปคขนาดนั้นจน จนมาประกวด The Rapper ค่ะ
อ่าเนี่ย
อ๋อคือดังจากอันนี้เหรอ
นี่คือตอนใช้ดังจากอันนี้เลย
ย่อ M I L L I กาลครั้งหนึ่งในแดนชนบท
ไอ L
มีหมาจิ้งจอกที่คอยสอนตามด้วยลูกแกะทั้งหมด หลังจากที่เป็นประธานแกะกูก็เลยกลายเป็นกบฏจะแกะขาวเป็นแกะดำ
อืม
ชนะเหรอ
ไม่ ไม่ ไม่ชนะค่ะ
อ้าวก็ยังไม่ชนะนะ
ท้อไหมแพ้มาตลอดเนี่ย
มิลลิ Thank you คำว่าท้อหรือคำว่าแพ้มันไม่ควรจะอยู่ในพจนานุกรมของนักทดลอง
อืมดูแล้วแบบหลายเวทีมากนะเขาลองหลายเวทีมากไม่ใช่
ใช่
ยินดีด้วยนะครับ success สักที
Success ของพี่นี่แปลว่าอะไรอะคะ
แปลว่าสำเร็จครับ
อืม
อืม ไม่ Success ของหนูแปลว่าจบค่ะ แต่หนูยังไม่จบ
ตอนนี้อยากลองอะไร
อืม อยากต่อยมวยค่ะ
ต่อยมวย
ลองไหมจัง
ลองมาแล้ว
<laughs> จะเอาว่าใช่ไหม
โดนโดนโยโย่ต่อย โดนโยโย่อัดเลย
อ่ะ ยิ่งลองยิ่งเล่นยิ่งปัง
โอ้โหสโลแกนยิ่งลองยิ่งเล่นยิ่งปัง
เออ
เออแล้วแม่คิดยังไงกับโฆษณานี้
อ๋อโฆษณาเออแม่ว่าก็ดีนะแม่ว่าโฆษณานี้มันทำให้เราเห็นว่าแบบ
ดีไหม
เด็กแม่ว่าเด็กคนเนี้ยแบบกล้า
ครับ
มีความหนึ่งคือกล้าที่จะลอง
ใช่
เพราะว่าเยอะเลยที่ไม่กล้ามีแต่เอ้ยกลัวไม่ทำดีกว่าพอไม่ทำก็ทุกอย่างก็เป็นศูนย์ไง
ครับ
แต่พอลองอ่ะมันก็ลอง never wrong จริงๆ
อืมใช่เพราะลองไปถ้าเกิดอ่ะเฟลก็ลองต่ออะไรใช่
อืม ก็เห็นด้วยเห็นด้วย จริงจริง อ้าวแล้วจังเคยลองอะไรมามั่ง
โอ้
ตอนจังไปเรียนน่ะเป็นไงบ้าง
มีมี
เหรอ
ตอนไม่ไม่โหเขาต้องมีหลายอย่างเลย
จริงอ่ะ
แต่ว่าที่แบบ recent ที่สุดเลยที่เราจำได้คือไปลองไอ้ lacrosse อะ
อ่าอ่าใช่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 
จำได้ไหม คือ lacrosse เนี่ยเป็นเป็นกีฬาที่กระจัง ก่อนไปอเมริกาไม่เคยรู้จักมาเลย
ไม่รู้เลยใช่ที่
ไม่ไม่รู้จักเลยก็จังว่ามันอยู่กลางบาสเกตบอลบาสเกตบอลจะเป็นสปอร์ตที่ไม่ค่อยมี contact ขนาดนั้น
อืม อืม อืมคล้ายๆอเมริกันฟุตบอลเหมือนกันนะ
ใช่ มันจะอยู่ตรงกลางบาสเกตบอลกับอเมริกันฟุตบอลอเมริกันฟุตบอลนี่โอ้โห
อืมอ่าอ่าอ๋อ เออใช่ใช่ไม่มี
แบบผลักกันแบบกระเด็นเลยบางคนนี่แบบกระดูกหักนู่นนั่นนี่
เออเออต้องอาศัยแบบตัวใหญ่
แต่ลาครอสนี่มันจะแบบเอ่ออยู่ตรงกลางหน่อยซึ่งมันก็ยากอยู่
อ่าอ่า อืม
กระจังก็ไปใช่ไหม ตอนแรกกระจังก็เออ
อืม
มันมีให้ sign up เนี่ย
ครับ
ใช่ไหมกระจังก็เลยเออลองสมัครไปใช่ไหม
อืม
แล้วผ่านไปสามวันหลังสมัครครูลาครอสเนี่ยก็เดินมาหาจังในห้องอาหารนะก็จังก็ตักอาหารอยู่เขาบอกเออกระจังเป็นไงบ้างเห็น
ครับ อ่า ว่าอ่าอ่า ฮะ
you sign up lacrosse ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเห็น you แบบไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
อืมอืม
เอ่อเรา recommend ว่า you อ่ะควรเปลี่ยนกีฬาดีกว่า
อ้าว
พูดอย่างนั้นเลยนะเหมือนแบบไม่ไม่มี experience เลยไงแล้วเข้าไปก็จะไม่สนุกเพราะทุกคนก็จะแบบเก่งไปหมดเลยแล้วเราก็แบบไม่เก่งคนเดียว
เร็วอ๋อ เออเออเออ อ่าอ่าอ่า อ่าตามไม่ทันอืม
ใช่ไหมเอออีกวันหนึ่งก็ต้องไปหาครูบอกเฮ้ยก็จังอยากลอง
ครับ อืม
ก็จังก็เริ่มลองเล่นแต่ตอนแรกก็จังทำอะไรไม่เป็นเลย
อืม ครับ
เพราะก็จังแบบไม่เคยเล่นเลย
อืมอืมอืม
ก็จังก็ต้องไปฝึกกับครูข้างสนามแบบเริ่ม
อืม อ๋อเอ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 อ
basic fundamentals เลย ใช่ไหมก็จังก็ฝึกทุกวันฝึกทุกวันใช่ไหมฝึก
อืมอืมไม่ยอมแพ้
การโยนไม่ยอมแพ้ใช่ไหม
ครับ
กีฬาอเมริกันมันเป็น season ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
เกมสุดท้ายของ season เนี่ย
อืม
โค้ชอ่ะก็บอกเออกระจังอยู่ฝึกมานานละ
เออ
นานพอละ อ่ะ you เข้าไปเล่นเลยดีใจมากเลยใส่นู่นนั่นนี่ทุกอย่างใช่ไหม
ตอนนั้นเออ
<laughs> อันนี้ตลกมากเลยก็ดังเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ดังเป็นเล่นเป็น
ทำไม
position face off เขาเรียกว่า face off คือเออเหมือนถ้าเกิดใครเคยดูฮอกกี้อ่ะเขาจะแย่งบอลกันตอนแรก
อ่า ครับ อ๋อ
กระจังต้องไปแย่งบอลกับเขาเขาเรียกว่า face off ใช่ไหม
อ่าอ่า อ่า
แล้ว lacrosse เนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องใส่
ต้องกัดอ่ะ
ใช่ต้องกัดไว้ฟันจะได้ไม่หัก
ไอตัวนั้นนะอืม ครับ
เพราะมันชนกันแบบแรงมาก
อ่าอ่าอ่า
แต่ก็ดังลืมใส่ลงไป
เอ้าจริงเลยอืม
ใช่แล้วก็ดังลืมเลยนะลืมว่าต้องใส่ก็ดังลงไปจะเล่นใช่ไหมแล้วกรรมการใช่ไหม
อืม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 กรรมการ
ก็มามาหาใช่ไหมเขาบอกเออนี่ you you เล่นครั้งแรกหรือเปล่าบอกเออใช่ครับเกมแรกเลยแล้วดังก็ยิ้มให้เขาอย่างนี้ ใช่ไหม
<laughs> แล้ว
กรรมการก็กรรมการก็ตอนแรกก็ยิ้มกลับแล้วก็เฮ้ยอ้าว
เออเออ
you ไม่ได้ใส่ ออกออกไป
อ้าว เอาจริงดิเออเออเออเอาเหรอ
ก็ทำว่าอ้าวตายแล้ว <laughs> เอาโทษเธอเออเธอจริงนะกระตังก็วิ่งออกไปเลยแล้วก็ก็สลับอีกคนหนึ่งมา
เออแม่ไม่รู้เลยนะเรื่องนี้เออ เอา
เข้ามากระตังก็ไปหาไปหาได้ใส่มา
เออ
แต่โชคดีครูก็โอเคอ่ะ อยู่เอ่อ
อ๋อ
อันต่อไป
ก็คือให้ลงไปเล่น
ใช่ให้ลงไปเล่นหลังจากคนเนี้ยเพราะว่ามันมี
อืม อืม
มันแย่งบอลกันหลายรอบกระตังเล่นไปสี่ครั้งกระตังชนะสามครั้ง
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่แย่งบอลชนะสามครั้ง
อ่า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 อืม
ก็ นั่นก็คือประสบการณ์ทดลองลาครอส
ทดลองอืม
เอาจริงๆมีหลายอย่างมากเลยแต่ว่าอันนี้คือก็จังว่าเป็นใช่สนุกที่สุดแล้ว
อ่า อันนี้คือที่เราเออใช่เพราะ ตอนนั้นจังก็พอมาบอกเนาะแม่ก็ยังแบบกีฬาอะไร
ครับ ตอนนี้ก็จังก็ยังแบบพยายาม improve อยู่นะเพราะมันต้อง improve ตลอด
อ่าอ่า อ่า
เนาะ
แล้วพอลองแล้วอ่ะรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นกีฬาที่ใช่ไหมชอบไหม
ครับ อืมก็จังชอบชอบ
ชอบเลยใช่ไหมคะอืมก็
แต่แต่ยังไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นกีฬาที่ใช่หรือเปล่าแต่ชอบชอบ
อืมอืม อืมแต่ชอบเลยพอลองแล้วชอบ
ชอบเลยใช่ ครับ
อืมเนาะ
อืม
ก็เด็กๆก็ต้องเป็นอย่างนี้เนาะทุกคนก็ต้องมีโอกาสในการแบบต้องลองก่อนถ้าเราไม่ลองอ่ะเราก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่เจอไม่มีทางโอกาสเจอที่ใช่เปิดใจตัวเอง
อืมใช่ไม่ต้องสนว่ามันยากขนาดไหนเข้าไปเลย
อืม ไม่ต้องคิดต่อคิดอ้าวลองก่อนใช่ไหมอืม
ใช่ ครับ อืม
โอเคถ้างั้นอ๋อมีหน้าล่ะนี่เห็นไหมพอเขาเล่นละครสักอุ้ยกล้ามมาเลยนะคะ <laughs> แฟนเพจหลายคนบอกว่าติดตามกระจังเนี่ยนะตั้งแต่เด็กๆเนี่ยตั้งแต่อะไรนะใส่ชุดฮอทดอก
ว้าว ใช้ชุดฮอทดอก
<laughs> แล้วก็
นานมากแล้ว
ตั้งแต่เก็บขวดเอาไปขายเออใช่
ใช่โอ้โหน่าที่เยอรมันใช่โอเค
จนตอนนี้อืม ก็พัฒนาจนมีกล้ามแล้วค่ะเออเนาะโอเคแล้วก็งั้นเดี๋ยวแม่ว่าเราอะไปลองอะไรใหม่ๆดูไหมเนี่ยเราลองไปทำสูตรใหม่ๆ
ครับ ได้
เนาะ
ได้ Dmalt
นี่นี่คือผง Dmalt นะคะเป็นมอลต์สกัดนี่ข้าว
เออแม่แม่ต้องโชว์วิธีทำเพราะว่าปกติเนี่ยก็ต้องแกะแล้วเทใส่ปาก <laughs> ไม่
<laughs> อันนี้คือ
ไม่กินง่ายสุดและอร่อยสุดนะสำหรับกระจังนะ
คือ คือสิ้นคิดมากนะคะอันนี้คือคิดอะไรไม่ออกก็เทใส่ปาก
ชอบมาก <laughs> แม่ แล้วก็กินนมตาม
ไม่เราควรจะไปลองสูตรใหม่ๆเดี๋ยวคุณแม่จะทำให้ดูเนาะไป
โอเค ได้ ดีเลย
ลองแล้วจะรู้ว่าอร่อยไหม
ครับไป
โอเคไปไปกันไปเดี๋ยวไปไปลองดู กัดจัง เอ้ย
การลองในสิ่งที่ดีไม่ใช่เรื่องผิด แม้จะไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม
สิ่งสำคัญก็คือเราอะต้องได้ลองทำได้เรียนรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์จากสิ่งนั้น
ยิ่งลองยิ่งเล่นยิ่งปัง
ยิ่งลองยิ่งเล่นยิ่งปัง